คุณเคยจินตนาการถึงโลกในปี 2025 ที่เงินกระดาษในมือ หรือตัวเลขในบัญชีธนาคารของคุณ กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดไหม ในวันที่ความต้องการสูงสุดของคุณ ไม่ใช่รถสปอร์ตหรูหรือคอนโดกลางเมือง แต่เป็นแค่แป้งสักถุง หรืออาหารสักมื้อเพื่อให้อยู่รอดไปได้อีกวัน เรากำลังพูดถึงมหาเศรษฐีน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบีย ที่ตอนนี้กำลังตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก ไม่ใช่เพราะราคาน้ำมันโลกตกต่ำ แต่เป็นเพราะพวกเขารู้ความจริงข้อหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัว นั่นคือในวันที่โลกเข้าสู่วิกฤตอาหาร เงินมหาศาลแค่ไหนก็เสกอาหารขึ้นมาไม่ได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปเปิดโปงดีลลับที่จะเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยไปตลอดกาลเมื่อมหาอำนาจตะวันออก ตัดสินใจเทหมดหน้าตัก เพื่อเดิมพันกับพืชที่คนไทยเคยมองข้าม มันคืออะไร และทำไมมันถึงกลายเป็นทองคำใต้ดิน ที่ซาอุต้องรีบคว้าไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ คือสงครามแย่งชิงอาหารระดับโลกที่เริ่มขึ้นแล้ว และไทยเราคือใจกลางพายุลูกนี้ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงดีลลับหลักแสนล้าน เราต้องเข้าใจก่อนว่า โลกในปี 2025 นี้กำลังเผชิญกับพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ Perfect Storm ที่พัดถล่มความมั่นคงทางอาหารจนพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่า อย่างแรกคือภัยแล้งครับ ปรากฏการณ์เอลนิโยในปีนี้รุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปี มันไม่ได้แค่ทำให้อากาศร้อนขึ้น แต่มันกำลังเผาผลาญพื้นที่เกษตรกรรมทั่วโลก จนผลผลิตธัญพืชลดฮวบในระดับที่น่าตกใจ ในขณะที่ปากท้องคนนับล้านยังต้องอิ่ม แต่แหล่งผลิตอาหารของโลกกลับกำลังแห้งตาย และที่ซ้ำร้ายกว่านั้นคือ สงครามทางเรือในทะเลแดงหรือ Red Sea เส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งโลกกลายเป็นโซนอันตราย ค่าระวางเรือพุ่งสูงขึ้นถึง 3-4 เท่า และไม่มีบริษัทประกันไหนกล้ารับรองว่า เรือขนส่งอาหารจะไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยหรือไม่ หลายประเทศเริ่มเล่นเกม Survival Mode หรือการกักตุนอาหารไว้ใช้เองครับ อินเดียระงับการส่งออกข้าว เวียดนามเริ่มจำกัดโควต้า ทุกคนต่างปิดประตูบ้านเพื่อความอยู่รอด ในสถานการณ์ที่โลกกำลังลุกเป็นไฟแบบนี้ ประเทศที่น่าเป็นห่วงที่สุดไม่ใช่ประเทศที่ยากจนนะครับ แต่เป็นประเทศที่รวยแต่เปลือกในแง่ของทรัพยากรธรรมชาติ อย่างซาอุดิอาระเบีย มหาอำนาจที่มีแต่น้ำมัน แต่ไม่มีดินและน้ำเพียงพอจะปลูกอาหารเลี้ยงคนของตัวเอง แล้วพวกเขาจะทำอย่างไร เมื่อเงินพันล้านในกระเป๋า เริ่มซื้อความอิ่มท้องไม่ได้อีกต่อไป ทำไมสปอตไลท์ถึงสาดส่องมาที่ประเทศไทยอย่างจัง ทั้งที่โลกนี้มีหลายประเทศที่ปลูกมันสำปะหลังได้มากกว่าเรา ลองดูที่ไนจีเรียสิครับ พวกเขาผลิตได้มากที่สุดในโลก หรือเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและกัมพูชาก็มีของเหลือเฟือ แถมราคาอาจจะถูกกว่าเราด้วยซ้ำ คำตอบไม่ได้อยู่ที่การปลูกครับ แต่อยู่ที่ความเชื่อใจและมาตรฐานที่คู่แข่งไล่ตามเราไม่ทัน ซาอุดิอาระเบียเรียนรู้บทเรียนราคาแพงมาแล้วครับ การดีลกับบางประเทศ คุณอาจมีของแต่ไม่มีถนนขนส่ง หรือเจอระบบราชการที่ล่าช้าจนของเน่าเสียคาตู้คอนเทนเนอร์ แต่สำหรับไทยเรามีระบบแปรรูปแป้งมันที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน เรามีมาตรฐานระดับโลกที่ส่งออกไปญี่ปุ่นและยุโรปมานานหลายสิบปี ความต่อเนื่องคือหัวใจครับ ซาอุไม่ได้ซื้อแค่หัวมัน แต่พวกเขาซื้อความสบายใจว่าสั่งเมื่อไหร่ต้องมีของ และคุณภาพต้องนิ่งเหมือนเดิมทุกครั้ง ภายใต้วิสัยทัศน์ซาอุดิวิชั่น 2030 พวกเขาต้องการพันธมิตรที่ไว้ใจได้ในที่สุด และไทยคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเวลานี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีปริศนาหนึ่งที่น่าสนใจกว่านั้น ทำไมสินค้าตัวแรกที่เศรษฐีน้ำมันเลือกล็อกเป้า ถึงไม่ใช่ข้าวที่เราเป็นแชมป์โลก หรือไม่ใช่ไก่ที่พวกเขาบริโภคกันมหาศาล แต่กลับเป็นมันสำปะหลัง พืชที่คนไทยส่วนใหญ่มองข้าม
มันมีเหตุผลที่ลึกกว่าที่คุณคิด และมันเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของฝูงสัตว์นับล้านในทะเลทราย หลายคนอาจมองว่ามันสำปะหลังเป็นเพียงพืชไร่ราคาถูก เป็นอาหารของคนยากจน หรือพืชที่ปลูกทิ้งๆขว้างๆตามหัวไร่ปลายนา แต่สำหรับซาอุดีอาระเบียและตลาดโลกในยุค 2025 สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่หัวมัน แต่มันคือทองคำใต้ดินครับ ทำไมดีล 30,000 ตันแรกถึงมีความหมายมหาศาล คำตอบอยู่ที่ความอเนกประสงค์ที่น่าเหลือเชื่อ ภายใต้แผนวิชั่น 2030 ซาอุกำลังเร่งสร้างอาณาจักรปศุสัตว์ขนาดใหญ่กลางทะเลทราย พวกเขาต้องการผลิตนม เนื้อไก่ และไข่ให้เพียงพอเลี้ยงคนทั้งประเทศโดยไม่ต้องง้อการนำเข้า แต่การเลี้ยงสัตว์นับล้านตัวต้องใช้อาหารสัตว์มหาศาลครับ ในขณะที่ธัญพืชอย่างข้าวโพดหรือถั่วเหลืองจากฝั่งตะวันตกกำลังมีราคาแพงและผันผวนจากสงคราม มันสำปะหลังไทยคือจิ๊กซอว์ที่เข้ามาอุดรอยรั่วนี้ได้พอดีครับ มันคือแหล่งคาร์โบไฮเดรตชั้นยอดที่ราคาคุ้มค่า แปรรูปง่าย และที่สำคัญที่สุด มันเก็บรักษาได้นานในสภาพอากาศร้อนระอุของทะเลทราย นี่คือสาเหตุที่มหาเศรษฐีน้ำมันยอมจ่ายไม่อั้น เพื่อแลกกับแป้งจากดินไทย แต่เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องปากท้องของฝูงสัตว์นะครับ เพราะเบื้องหลังดีลนี้ยังมีตัวละครลับอีกหนึ่งตัว ที่ทำให้ซาอุต้องรีบตัดสินใจเลือกไทย ตัวละครนั้นคือมังกรจีนครับ และการที่ซาอุหันมาจับมือกับไทยกำลังส่งสัญญาณว่าเกมอำนาจโลกกำลังจะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณคาดไม่ถึง เหตุผลที่ซาอุเลือกไทยในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการหนีตายจากกับดักภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังบีบคอพวกเขาอยู่ ลองดูที่แผนที่นี้ครับ นี่คือทะเลแดง เส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งโลก และเป็นหน้าบ้านของซาอุดิอาระเบีย ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา ทะเลแห่งนี้กลายเป็นสมรภูมิเดือด การโจมตีเรือสินค้าและสงครามที่ยืดเยื้อทำให้เส้นทางขนส่งอาหารจากฝั่งตะวันตกกลายเป็นอัมพาต ค่าระวางเรือพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด และความเสี่ยงที่เรือจะถูกยึดหรือจมลงมีอยู่ทุกนาที ซาอุตระหนักทันทีว่าหากยังพึ่งพาการนำเข้าจากฝั่งตะวันตกเพียงอย่างเดียว วันหนึ่งพวกเขาอาจจะอดตายเพราะเรือเข้ามาไม่ได้ ทางออกเดียวคือการหันหน้าไปทางตะวันออก หรือ East Policy และนั่นคือที่มาว่าทำไมประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ปลอดภัยกว่า และมีเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมต่อผ่านมหาสมุทรอินเดีย จึงกลายเป็นทางรอดใหม่ที่พวกเขาต้องรีบคว้าไว้ แต่เรื่องนี้มีตัวละครลับอีกหนึ่งตัวครับ นั่นคือมังกรจีน ตลาดมันสำปะหลังไทยเคยถูกผูกขาดโดยจีนเกือบ100%มานานนับทศวรรษ แต่ซาอุรู้ดีว่าการพึ่งพาจีนมากเกินไปคือความเสี่ยง พวกเขาต้องการลดอิทธิพลของมหาอำนาจ และสร้างสายตรง หรือ direct line กับประเทศผู้ผลิตโดยตรง ซาอุไม่ได้ต้องการแค่คนขายของ แต่พวกเขาต้องการพันธมิตรที่ไว้ใจได้ ที่จะไม่ใช้อาหารเป็นอาวุธต่อรองทางการเมือง และคำตอบในสมการนี้ชี้ชัดมาที่ประเทศไทย ประเทศที่วางตัวเป็นกลาง และมีภาคเอกชนที่แข็งแกร่งพร้อมส่งมอบของได้จริง แต่การที่มหาอำนาจวิ่งเข้ามาหาเราแบบนี้ มันคือลาภลอย หรือระเบิดเวลากันแน่สำหรับคนไทยครับ ในมหากาพย์การค้าโลก เรามักจะได้ยินแต่ชื่อของนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีที่บินไปเซ็นสัญญา แต่ในความจริง ดีลประวัติศาสตร์มักไม่ได้เกิดบนโต๊ะเจรจาทางการทูตที่เคร่งเครียด แต่เกิดจากความเชื่อใจระหว่างคนทำงานตัวจริงครับ ท่ามกลางกระแสข่าวดีลมันสำปะหลัง 30,000 ตัน มีชื่อหนึ่งที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวงใน เธอไม่ใช่หนึ่งในนักการเมือง แต่เธอคือผู้เชื่อมแผ่นดิน หรือ The Bridge Builder เธอคือคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์ ทำไมบทบาทของภาคเอกชนไทยจึงกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่ไขประตูสู่ซาอุดิอาระเบียได้สำเร็จ คำตอบคือความเร็วและความเชื่อมั่นครับ ซาอุยุคใหม่ภายใต้วิชั่น 2030 ไม่ชอบรอ พวกเขาต้องการผลลัพธ์เดี๋ยวนี้ ระบบราชการระหว่างประเทศหรือ G2G มักจะเต็มไปด้วยขั้นตอนที่ยุ่งยากและล่าช้า เปรียบเสมือนเต่าที่กำลังคลาน แต่สิ่งที่ซาอุต้องการคือเสือชีต้าที่วิ่งได้ทันที
คุณศุภจีเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ ด้วยบุคลิกของนักบริหารมืออาชีพ ที่เข้าใจทั้งโลกธุรกิจตะวันตก และวัฒนธรรมตะวันออก สิ่งที่คุณต้องรู้คือ ตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่ให้ค่ากับความสัมพันธ์ส่วนบุคคลสูงมาก พวกเขาไม่ได้ซื้อของจากประเทศ แต่ซื้อจากคนที่เขาไว้ใจ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า เอกชนนำ รัฐหนุน สูตรสำเร็จใหม่ของเศรษฐกิจไทย เมื่อเอกชนเป็นหัวหอกทะลวงฟันเปิดทาง สร้างความเชื่อมั่น ประตูการค้าบานใหญ่ก็ถูกเปิดออก และไม่ใช่แค่เรื่องมันสำปะหลังเท่านั้นนะครับ แต่มันคือโอกาสในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว พลังงาน และเทคโนโลยีที่จะตามมาในอนาคต แต่เมื่อประตูบานใหญ่เปิดออก พายุลูกใหม่ก็พัดเข้ามาด้วยเช่นกัน ความสำเร็จครั้งนี้กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้กับคนในบ้านเรา โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ในขณะที่หน้าหนังสือพิมพ์กำลังตีข่าวดีลแสนล้านกันอย่างครึกโครม แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ลานมันและหน้าโรงงานทั่วประเทศไทย สงครามได้ระเบิดขึ้นแล้วครับ สงครามนี้ไม่มีปืน ไม่มีระเบิด มีแต่ราคาที่พุ่งทะยานจนน่าตกใจ ทันทีที่ข่าวซาอุหลุดออกมา ตลาดมันสำปะหลังไทยที่กำลังเปราะบางอยู่แล้ว ก็เกิดอาการช็อกทันทีครับ ทำไมถึงเปราะบาง เพราะปี 2025 นี้ ธรรมชาติเล่นตลกกับเราครับ ภัยแล้งที่รุนแรงทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังหายไปฮวบฮาบ บางพื้นที่ผลผลิตต่อไร่ลดลงถึง 20-30%ลองจินตนาการดูนะครับ ของมีน้อยลง แต่คนแย่งกันซื้อมากขึ้น นี่คือสูตรสำเร็จของความโกลาหล และมันสำปะหลังไม่ใช่แค่เรื่องส่งออกนะครับ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ของ 3 อุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ในบ้านเรา ทั้งโรงงานแป้งมัน โรงงานเอทานอลสำหรับน้ำมันรถที่คุณขับ และอุตสาหกรรมอาหารสัตว์สำหรับหมูและไก่ที่เรากินกันทุกวัน ปกติแค่พี่จีนเหมาซื้อคนเดียว เราก็ผลิตแทบไม่ทันแล้วครับ แต่วันนี้มีเศรษฐีซาอุถือเงินสดเดินมาขอแบ่งเค้กด้วย ผลที่ตามมาคือการแย่งชิงวัตถุดิบที่ดุเดือดที่สุดในรอบหลายปี โรงงานที่ไม่มีสัญญาซื้อล่วงหน้าต้องเหงื่อตก เพราะถ้าไม่สู้ราคาก็ไม่มีของเข้าโรงงาน คำถามที่น่ากลัวที่สุดคือ ใครจะเป็นคนจ่ายส่วนต่างราคานี้ คำตอบคือ พวกเราทุกคนในฐานะผู้บริโภคครับ ถ้าอาหารสัตว์แพงขึ้น ราคาเนื้อหมูและไก่ในตลาดจะอยู่ที่เดิมไหม ถ้าน้ำมันเอทานอลต้นทุนพุ่ง ราคาแก๊สโซฮอล์หน้าปั๊มจะเป็นอย่างไร นี่คือ domino effect ที่จุดเริ่มต้นมาจากทะเลทรายซาอุ แต่แรงสั่นสะเทือนกำลังจะส่งตรงถึงจานข้าวและถังน้ำมันของคุณ การมีของคือเรื่องหนึ่งครับ แต่การส่งของไปให้ถึงมือลูกค้าอีกซีกโลก คือหนังคนละม้วน เมื่อเราพูดถึงตัวเลขแสนตันที่ซาอุอาจสั่งซื้อเพิ่มในปีหน้า มันไม่ได้ลอยไปเองได้นะครับ ลองหลับตาจินตนาการตามผม มันสำปะหลัง 100,000 ตัน ต้องใช้รถพ่วง 18 ล้อประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คันครับ ถ้าเอามาจอดต่อกัน แถวจะยาวตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงอยุธยาเลยครับ คำถามที่ท้าทายที่สุดไม่ใช่เราปลูกทันไหม แต่คือถนนเราจะพังไหม ท่าเรือเราจะแตกหรือเปล่า ไทยเราภูมิใจเสมอว่ามีระบบโลจิสติกส์ที่ดีที่สุดในอาเซียน โดยเฉพาะท่าเรือแหลมฉบัง แต่ความจริงคือท่าเรือไม่ได้ไว้ขนมันสำปะหลังอย่างเดียวครับ เราต้องแย่งพื้นที่กับรถยนต์ส่งออก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และสินค้าอุตสาหกรรมอีกสารพัด ถ้าจู่ๆมีกองทัพรถบรรทุกมันสำปะหลังแห่กันเข้าไปพร้อมกัน คอขวดหรือ bottleneck จะเกิดขึ้นทันที เรือต้องรอเทียบท่า ของกองค้างจนความชื้นขึ้น และนั่นคือหายนะของคุณภาพที่ซาอุซีเรียสที่สุดครับ และโจทย์ที่ยากกว่านั้นอยู่กลางทะเลครับ เส้นทางไปซาอุปกติจะวิ่งผ่านทะเลแดงหรือ Red Sea แต่ในวันที่ทะเลแดงกลายเป็นสมรภูมิเดือด เรือสินค้าจำนวนมากต้องแล่นอ้อมแหลมกู๊ดโฮปที่แอฟริกาใต้แทน นี่คือต้นทุนแฝงมหาศาล ทั้งค่าประกันภัยสงครามและค่าน้ำมันที่เพิ่มขึ้น ใครจะเป็นคนจ่ายส่วนต่างนี้ ไทยเราพร้อมหรือยังที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงระดับโลกแบบนี้
ย้อนกลับมาที่ต้นน้ำ อีกหนึ่งคอขวดที่น่ากลัวคือลานตากครับ คนไทยยังพึ่งพาแดดเป็นหลัก ถ้าฝนตกคือจบข่าว ความชื้นสูง แป้งต่ำ ราขึ้น ซาอุตีกลับสินค้าทันทีครับ ในขณะที่คู่แข่งอย่างเวียดนามเริ่ม
ลงทุนโรงอบแห้งอุตสาหกรรมที่ทำงานได้ 24 ชั่วโมงไปไกลแล้ว ถ้าเราไม่รีบแก้คอขวดเหล่านี้ แสนล้านที่เราฝันหวาน อาจจะกลายเป็นความล้มเหลวที่น่าเสียดายที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าคุณคิดว่าซาอุจะหยุดแค่เรื่องมันสำปะหลัง คุณคิดผิดถนัดครับ ดีล 30,000 ตันแรกนี้เป็นเพียงแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้น สิ่งที่พวกเขากำลังรอคอยจริง ๆ คืออาหารจานหลักชุดใหญ่ ที่จะเปลี่ยนประเทศไทย ให้กลายเป็นครัวส่วนตัวของเศรษฐีน้ำมันครับ คุณต้องเข้าใจว่ากลุ่มประเทศ GCC นำเข้าอาหารมากกว่า 80% ของการบริโภคทั้งหมด และพวกเขากำลังมองหาครัวใหม่ที่สะอาด ปลอดภัย และมีของเติมตลอดเวลา ซึ่งไทยเรามีกุญแจดอกสำคัญที่คนอื่นไม่มี นั่นคือคำว่าฮาลาลครับ แม้ไทยจะไม่ใช่ประเทศมุสลิมเป็นหลัก แต่เราคือผู้ส่งออกอาหารฮาลาลระดับท็อปของโลก ที่ได้รับความไว้วางใจสูงมาก ถ้าดีลมันสำปะหลังไปได้สวย สินค้าตัวต่อไปที่จะเข้าคิวรอขึ้นเครื่องบินไปคืออะไร อย่างแรกคือข้าวหอมมะลิไทยในจานข้าวหมกอาหรับ ตามมาด้วยไก่เนื้อแปรรูปที่เราเชี่ยวชาญ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ผลไม้ไทย ทั้งทุเรียน มะม่วง มังคุด ที่เศรษฐีตะวันออกกลางโปรดปรานสุดๆ แต่นี่ไม่ใช่แค่การซื้อมาขายไปแบบเดิมๆนะครับ อนาคตเราอาจจะได้เห็นโมเดลการร่วมทุน ซาอุมีเงินทุนมหาศาล แต่ขาดทรัพยากร ส่วนไทยมีทรัพยากร แต่ขาดเงินลงทุนเทคโนโลยี ลองจินตนาการถึงการทำ contract farming ระดับชาติ ที่ซาอุจ้างเกษตรกรไทย ปลูกพืชส่งให้เขาโดยเฉพาะ พร้อมประกันราคาให้ครับ นี่คือการยกระดับสู่หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่มั่นคงกว่าเดิมหลายเท่า แต่ช้าก่อน ในขณะที่เรากำลังฝันหวาน เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและกัมพูชาก็ไม่ได้นั่งดูเฉยๆนะครับ เวียดนามกำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรแบบก้าวกระโดด ถ้าไทยมัวแต่ช้า หรือติดปัญหาคอขวดซ้ำซาก ซาอุก็พร้อมจะย้ายครัวไปที่อื่นทันที เพราะความมั่นคงทางอาหารรอไม่ได้ครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บนทางแยกสำคัญที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการขายมันสำปะหลังให้จบไปเป็นล็อตๆ แต่คือเดิมพันครั้งใหญ่ของประเทศไทยในเวทีโลก ทางหนึ่งคือการคว้าโอกาสนี้ไว้เพื่อพัฒนาตัวเอง ยกระดับมาตรฐาน และกลายเป็นมหานครอาหารแห่งตะวันออกกลาง ที่สามารถโกยรายได้เข้าประเทศมหาศาลอย่างยั่งยืน หากเราสอบผ่าน รางวัลที่รออยู่ไม่ใช่แค่เงินครับ แต่คือการก้าวขึ้นสู่การเป็นมหาอำนาจทางอาหารที่ทั่วโลกต้องเกรงใจ แต่อีกทางหนึ่งคือการปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป กลายเป็นเพียงแค่ทางผ่านชั่วคราว และทำได้แค่ยืนมองเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรือกัมพูชาแซงหน้าเราไปอย่างน่าเจ็บใจ
คำถามที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนคิดคือ คนไทยพร้อมหรือยัง ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดจากแค่ชาวนาผู้ปลูกพืช มาเป็นผู้จัดการความมั่นคงอาหารโลกครับ เราต้องเลิกมองว่ามันสำปะหลังเป็นพืชราคาถูก แล้วเริ่มมองมันในฐานะสินค้ายุทธศาสตร์ ที่มีอำนาจต่อรองระดับโลกได้แล้วครับ บทสรุปของมหากาพย์แสนล้านนี้จะเป็นอย่างไร เราในฐานะคนตัวเล็กๆ จะปรับตัวยังไงให้รอดและรวยไปกับกระแสนี้ ในส่วนต่อไปผมจะเผยพิมพ์เขียวความสำเร็จ 3 ข้อ ที่รัฐบาลและพวกเราทุกคนต้องเริ่มทำทันทีครับ เพื่อให้โอกาสแสนล้านนี้ไม่เป็นแค่ฝันตื่นหนึ่ง นี่คือพิมพ์เขียวความสำเร็จ 3 ข้อที่เราต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้ครับ ข้อแรก รัฐต้องกล้าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่างจริงจังครับ เราไม่สามารถรับออเดอร์ระดับแสนตันได้ ถ้าถนนยังพัง และท่าเรือยังแออัด รัฐต้องเร่งขยายขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบัง และที่สำคัญที่สุดคือต้องแก้ปัญหาน้ำครับ ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีมัน และระบบชลประทานต้องแม่นยำ เพื่อรับมือกับภัยแล้งซ้ำซากเหมือนในปีนี้ ข้อที่ 2 ภาคเอกชนต้องรวมพลังกัน ไม่ใช่ตัดราคากันเองครับ สิ่งที่ซาอุกลัวที่สุดคือความไม่แน่นอน สมาคมผู้ส่งออกและโรงงานต้องจับมือกันสร้างมาตรฐานกลางที่แข็งแรง อย่าแข่งกันที่ราคาจนเจ็บตัว แต่ต้องแข่งกันที่นวัตกรรม และความน่าเชื่อถือ เพื่อสร้างความไว้ใจในระยะยาวครับ ข้อสุดท้าย
เกษตรกรต้องปรับตัวสู่ smart farming ครับ ยุคของการปลูกตามมีตามเกิดจบลงแล้วครับ เราต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่ ลดต้นทุน และทำเกษตรแม่นยำ เพราะต้องไม่ลืมว่าถ้าต้นทุนเราสูงกว่าเวียดนามเมื่อไหร่ ตลาดซาอุที่เราฝันถึงจะหายไปในพริบตาครับ โลกกำลังจัดระเบียบใหม่ และในวันที่อาหารมีค่ามากกว่าทองคำประเทศที่มีอาหารอยู่ในมือ คือประเทศที่มีอำนาจครับ ในโลกธุรกิจไม่มีใครรอใครครับ ในขณะที่เรากำลังเฉลิมฉลองกับดีลแสนล้าน เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและกัมพูชาไม่ได้นั่งดูอยู่เฉยๆแน่นอนครับ เวียดนามกำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรแบบก้าวกระโดด พวกเขามีข้อตกลงการค้าเสรีกับหลายประเทศทั่วโลก และพร้อมจะเสนอตัวเป็นแหล่งผลิตที่ทันสมัยกว่า ในขณะที่กัมพูชาก็มีที่ดินเหลือเฟือ และค่าแรงที่ถูกกว่าเรามาก พวกเขาพร้อมที่จะเป็นฐานการผลิตใหม่ได้ทุกเมื่อ ถ้าไทยมัวแต่ติดปัญหาคอขวด หรือมัวแต่เล่นแง่โก่งราคา ซาอุพร้อมที่จะย้ายครัวไปที่อื่นทันทีครับ เพราะความมั่นคงทางอาหารรอไม่ได้ หากเรายังทำงานแบบเดิมๆ พึ่งพาแค่แดดในการตากมัน หรือยอมให้ระบบโลจิสติกส์มาบีบคอตัวเอง สัญญาแสนล้านที่ฝันหวานอาจจะหลุดลอยไปอยู่ในมือเพื่อนบ้านในพริบตาครับ นี่คือเหตุผลที่ความเร็วและความแน่นอนสำคัญกว่าราคาครับ ใครที่สามารถการันตีได้ว่าสั่งเมื่อไหร่ต้องมีของ คนนั้นคือผู้ชนะในเกมนี้ครับ แล้วคนไทยจะยอมให้โอกาสนี้หลุดลอยไป หรือจะรวมพลังเพื่อยึดตำแหน่งเบอร์หนึ่งของโลกไว้ให้มั่น สุดท้ายนี้ครับ ดีลมันสำปะหลัง 30,000 ตัน เป็นเพียงปฐมบทเท่านั้น ประตูบานนี้เปิดออกแล้ว และโลกกำลังจัดระเบียบใหม่ ในวันที่เงินเฟ้อพุ่งสูง สงครามปะทุ และอาหารขาดแคลน ประเทศที่มีอาหารอยู่ในมือคือประเทศที่มีอำนาจที่แท้จริงครับ เรามีทุกอย่างที่โลกต้องการ ทั้งดินที่อุดมสมบูรณ์ ภูมิปัญญา และมิตรประเทศที่ไว้ใจเรา สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือวิสัยทัศน์และการลงมือทำของพวกเราทุกคนครับ หากเราสอบผ่าน ประเทศไทยจะไม่ใช่แค่ประเทศเกษตรกรรมธรรมดาอีกต่อไป แต่เราจะเป็นมหาอำนาจทางอาหารที่ทั่วโลกต้องเกรงใจ คุณล่ะครับ คุณคิดว่าประเทศไทยพร้อมหรือยังที่จะเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริง หรือเรายังมีจุดอ่อนไหนที่ต้องรีบแก้ พิมพ์ความคิดเห็นของคุณมาแลกเปลี่ยนกันด้านล่างครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ เพราะเสียงของคุณอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกที่เจาะลึกและทันสถานการณ์แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เมื่อโลกเปลี่ยนไป เราต้องไม่หยุดก้าวตามครับ